จ้องนี่เนาะมักเล็บกระดูเนาะ
ยังมาเล่มกระดูกมันเข่าเขาเล่มไม่เล่มละ
กระดูกเกิง
ในป่าไม่ได้กิน
มีมาเนาะ โอ้ยป่ารอบนี้ได้แล้วรอบนี้
แม่กำกุย
เฮาเนาะ
มีเฮเว่งเฮา ที่ตัว ถุงนึง
อ่ะกราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีทุกท่านที่ตามนะครับส้มมันนี้กะเงาเช้านะ มันนี้กะที่ได้มาเอาชิ้นควายอีกทุกคนเลยเพราะว่าบุญเป็นบุญเดินเก้านะ แต่ว่าเขาเจ้าห่อเขาซากแล้วก็ พาเดียวมาล้มโง่ล้มควายมันนี่นะแต่ว่าเมื่อบ้านนี่ก็หลายคน มาเอามันนี่ก็โอ้มาท่องหากะมาบ่
สบายดีสบายดีหากระตื่น
หากระตื้นดินี่
ไหวแล้วช่วงนี้
เขาเจ้า
โซ่เพลง
เริ่มโคชีนเลยทุกคนเลย จีแล้วล่ะแต่เช้าๆนี่มาตื่นตั้งแต่ตี 4สิทุกคนนะ <laughs> มันนี้มีสอนเพื่อนเนี่ยมาเอาชิ้นควายนะทุกคนเพื่อนถือคู่มาน้ำหลัง
สบายดีทุกคน สบายดีตอนเช้าๆมีอาหารเกิดแต่เช้าทุกคน
ควายกับตัวใหญ่เนาะ หมานได้ใหญ่ได้
มันสี่ขา
ยากว่าหางควายเนาะ
แล้วมันหยุด
โอ้ในพอดกล้องตื่นชายแท้ไปดิ
มาแล้วอะไร
โอ้ยโทรหาแต่เช้านี่เห็นเปิดเน็ตโอ้ยว่ะ
เปิด
เปิดเปล่า
ควายห่างคิดดี
ไอ้ไม่มากับคาดมันละเว้า
ทีลายโน่
ปลาตัวชิ้นขาใหญ่เลยทุกคนเลยขาหลังขาหน้า โอ้ยเอาตัวขาเดียวด้วยก็พอแล้วพอหมดเลยแบ๊ะมาแม่
นั่นน่ะ ไปแล้วเนาะ
พยาง
ล้างเอา
อันนี้มันติดอันนั้นชื่อนี่แม่นด
ดอก
มันอันซับลาย
แต่มันล่าย
มาที่ไหลตัวทึกนั้นตามถือไหลความทางลงคุณผู้นะ ยกเลยให้แม่ว่าให้ซื้อให้ชาติไหลให้ชาติ บ้าน
นี่นะโป้งให้ปลาว่าผมว่ามันนอนข้างนี้
ผมไหลไปเลยความเลย
ว่างกไหลมาไหล
ผมกันพบตัวไม่รอดจะตายลูกมันจะว่าอะไร เรียบร้อยแล้วว่าได้ห้อยลูกน้อย
กว่าบ่
นี่มาเผา ซอยแล้วแม่ชีนะ
น่าชี้นะ
เอ็ดเพิ่มมานางนี่คือ
เอ้พอโก้เขาจัดการมาละ
บ่วิคักคือเจ้าบ่ายได้
รีเวอร์
เจ้าบ่ายเดียวก็แซ่บมัน
เห็นว่า มาทอกว่าแล้วครับเจ้าบ่ายแล้วเพิ่นก็แซ่บหมด
ที่เผาจับ
เจอไปไว้ขี้
ซีนกับเป็นหวาน
นั่นแน่ขี้มันนะปั่นปั่นแม่
ปิงกับหวาน เอาหวานมันๆเลย
เริ่มลุกเกินกันตีเขาได้
เบิกเล็บ ล้างกับเอ้อสู่ เดียวนะ แต่เอามะนาวล้าง แม่กูล้างส่งหวานเฮียน
ตัวพอน้องแตนเพนรถเป็นพะโคกันมานี่ มาซอยนั่นแหละก็จัดเธอโคเส
ไม่ช่วยแล้วแต่6 โมงเช้านี่ มีกี่อย่างเฮา
โยปลาอันปุ่น
โยได้ควายหน่อย
ตอนนี้ซอยชีนเคยอยู่แล้วแล้วทุกคน ผักกระดูกตอนนี้นะ คนก็เริ่มมาหลายละ ย่อเอาคูมานำจ้าจ้า ย่อเอาคูมาน
ครูค่อยลงเตอร์
ำด็อกเตอร์โอ้ได้หลายบ่
เอาพูดคนละพูดแม่ไม่ได้ปรึกษาเดียวนะ
เออโอ้ ได้เงินหลายลิจ้ะ
นั่นนี่หลายดี
บอกก็เยอะเป็นปั้นนะมาชอบกินคือมีหายชอบ อ้อมหมด คือปกติปั้นแล้ว
โลนึงนี่นะ ว่า3 โลวันนี้ไหน
ตอนนี้ก็ซอยชีนแล้วล่ะ ที่ได้เก็บสักครู่ที่ได้ไปปั่นเป็นพูดทุกคนเลย ตัวเขาก็ได้ สองถังเนาะ
สองขาแล้วนี่สามถัง
สองขา
สองขาทำคู่
เออ โอ้ได้หลายเลยตอนนั้นขาหลังป่ะตอนนั้นนะเต็มคู่ใหญ่นะ ตอนนี้มาปั่นชีนทุกคน สนิมเอ็ดเพอร์นางอยู่ผมมานะ
ชอบของหลาย
โอ้ชอบจับนกพยาขาวโลด ชอบปลาถ้าปลาชิวผู้วะ
เด็ดก็ยอมแค่
<laughs> ชอบแม่ชอบมันกองเลิกกระดูกเวลายักษ์
แล้ว กองละลายเห็นละ
เออนั่งส่งคักแต่ว่า มีปัญหาอะไร ปิดเลย
คนก็เริ่มมาลาแล้วทางเอาซีนก็เคยจะปันแล้วแล้วทุกคน อะไรอะพี่เดอป๊บล่ะนี่อย่าไปเผาอยู่หัน
แดดฮ้อนมาชอบ ไก่ใหญ่ชอบ
ผ่านกองนี่เนาะมักเล็บกระดูกเนาะ
ยังมาเล่มกระดูกเขาเล่มไม่เล่มละ
กระดูกเกิง
ไปป้าไม่ได้กิน
มีมาเนาะ โอ้ยป่ารอบนี้ได้แล้วรอบนี้
แม่คำกุย
ได้แต่น้ำ
เข้มยังกับแม่เอ็นผู้ชาย
น้ำนมอะไรนั่น
เอาจักไปบ่
เอ็นมี
เจ๊รู้จักจะมารอดรู้จักป่ะนะ
รอดบ่ ไปทางลัดพี่ได้
ทางไฮคอยพี่นะ
เออ
ทางพี่หงายทางนะเย็บ ทางนะทางพี่หงายกว่า หงายกว่านะ มาเบิ่งนะ
พอกินนะพอกินไหน พอ กลับไหน
ปั่นเคยอยู่แล้วล่ะ จะเอาบ่
จ้ะ เทปอันโค้ดมันนี่เก็บไว้ก่อน
ปลาตอนนึงอยู่กูไหน
เออเนาะมื้อนั้นเรากินงานจันมนต์ ว่าอันนี้หมอบอกคือ เฮ้ยเขาจะถามว่าทักษิณเนี่ย บ้านที่เป็นหมู่เขาเลยวะ
มื่นแน่บ่ ตอนนี้ก็ปั่นแล้วเลย แต่ว่ายังตะนังทุกคนเลยแต่ยังยาอยู่
เชื่อไอ้ว่างทงเลยไปหนึ่ง
ท่านปันเล็กก็เอาละ
นี่หดจีนด้วยนี่หดทงนะ
เอาแล้ว
ว้าตื่นจะเต็มคู่คู่น้อยก็จะเต็มไม่ได้ไม่จะดีเอ้ย
ว้าตัวเต็มคู่แล้วได้ ยังไม่เต็มก็เริ่มมา
เยอะแยะ
ตอนนี้ละเธอ
ได้
เต็มพักก็เลยยุบกองนี้
ตอนที่ไม่ได้นะ คู่น้อย
เอาแล้วบทตัวนี้อ่ะ
เอาบ่ จนนะอุ้ย เต็มคู่อันเนี้ย คันเอาผู้เดียวจะโรยเละ นี่อันนี้เดี๋ยวสิแบ่งที่รอบสอง นะ
เมื่อแล้วบ่เอาผู้เดียวบ่ เอาแล้วเราว่าสิมาแบ่งอีกรอบสอง
สาก็ได้หลายอยู่ได้จะสาเอ้ย
คอแล้วก็ตับมันนะ
เอาตับเอามาดูเอาอันนี้
มาหนูฮะมาดูมาญาติ
เดี๋ยวมาปั่นรอบสองมาเลย
ปั่นบัดเดียวเลย ปั่นรอบสอง
มึงไปนึกอีกเกมปั่นแล้วนะ เฮ้ยปั่นมาเนาะมึง เชื่อมา
เราผู้เดียวจะลอยเละหลายคนเลย
เฮ้ยเบิดแล้วบ่ พูดเลยพูดนะ เบิดแล้วบ่ เบิด
แต่ดีดได้
ไปทำไรล่ะ
เลือกผ่าน
น้านี่พามีดวุดไปอยู่นี่
เออ โอ้ยจะพาเขา
ของมันบ่ เรื่องมันของอะไรมาเล่นที่มือ
นางเพื่อนนางกูบ่นี่
ควาย
เดี๋ยวใจทิพมา
อ้าวแล้วมั้ง
เทกระแบงล่ะทุกอย่างแบงล่ะ
เข้าไปวิ่ง
เทมันก็แป้งเขาแล้วครับ
เอาไหม
อย่าเคอเม่ก็เม่ไล่หนีล่ะบัดนี้แล้วมาปั่นเพิ่น เม่เพิ่นพูดไปให้ท้องหน้าล่ะ
นึงดูนึงมันพักไม่ได้ก็ดูนะมัน มัวลูหนึ่งได้บ่น่าชี
ว่า ยกกลับ
ลูหนึ่งบ่ได้บ่
กับนุ่มสาวมันแท้นี่
3 โลอยู่บ่ได้แต่การได้บ่ได้แท้ได้3 โล
เด้
ยาได้แต่เงินเกินย่ำเกี่ยวเขาบ่จึงเอา ยามาหลายปี
ก็ไปก็ได้ปล่อย เอาไปก็โอ้แต่นาละบ่
เดือดจะได้ปั่นป้าได้
ตืดเป็นแบบเป็นจะช่างเขาปล่อยนะ
กูเละกูแล้วมึงเอาดูกันดิ
โอเค เอาปั่นรถ
กูจะตัดให้มัน กูจะปั่นทับให้มัน
เบาดึก ว่าอะไรสิโง่เสียนึงนะเบาดึกเอ้ย ว่าอะไรสิ
ไหนเบิ่งดีกว่า
เอาส่งเส้นหาเนาะ
ว่าอะไรสิโง่เสียนึง
เอ้จะมีคำเดียวนะ
ตอนนี้ก็ถือว่าเอาซีนชัยคุเป็นที่ร้อยทุกคนปั่นเดียว ปั่นให้สองพูดนะแต่ว่าพูดมันหลาย แล้วก็พูดง่าย หลายเป็น เงินไทยก็ประมาณเท่าไหร่800 900แล้วเนาะ เกือบพันนะ แต่ว่าได้ปั่นเดียวสองคนนะคนละ200,000เป็นเงินกีบก็250,000ทุกคน ว่าจิพาเดี๋ยวเมื่อหาให้อยู่ให้กินกับนี่นะให้กินอยู่เฮิรนพุ่นแหละ แต่ว่านี่กัน ก็อยู่เต็มคู่เลยทุกคน นี่นะ มาเทาะชีนออกแต่ขู่กันทุกคนเลย อ๋อตัว หลายอยู่
ได้หลายอยู่เด้
เดี๋ยวจะได้มาซอยก่อนบัดนี้
เอ็ดมาพี
ซอยเฮ็ดมาเพ ตัวนี้ล้างก่อนนะ
ล้างก็ได้ครึ่งท้องมันเลย
ล้างสองอันนี้ มีดเด้
โอ้กระทานนี้
เอามีดมาเด้อมาซอย
พูดนึ่งบ่อันนี้นะ
บ่
เบิ่งจะแม่
มาสอด ใส่เครื่องท้องมันตัวนี้ ยามนะ มีดนี่มีไปเลย
มีดน้อยๆได้ซะหน่อย
เอาขอปะหันดิ ตอน หานนะหานเสือโทยเสือไปเลยแหละ ตัวนี้แหละคักนะกับอันข้างหน้ามันนี่
เครื่องท้องมันเนาะคันเทหน้าบ่พี่เด้อ
คันเทคันหน้า ว่าได้มีน้อยนะ ช่อยหยะมันเฮาแฮวแฮว หักนี่
มีดดงนึงเลย ดงดำเนาะ
จัก
ซอยเครื่องท้องมันเพราะว่าเป็นสิเฮ็ดมาเพ มาเพคือเก่าทุกคนเลย น้องซีนก็ถือได้หลายอยู่เลย
งูควายต้องมาเพสจุคัก แต่ว่าเขาบิกินน้ำ
เดี๋ยวสอนสิมาซอยบ่วาดก่อนทุกคน แบบนี้เลย เอาบ่ซีแนวนี้บ่ งามเลย
ชิ้นชันมันก็มีได้
ซีนอันนี้งามเลย ขาวจั๊วะเลย แดงจั๊วะเลยนะ ซอยเดียวยังได้กินได้ไหวทุกคน ไปแต่เช้าๆหากระเลว ช่วยไปนำกินไปนำอยู่นี่
จะจักโมง 2 โมงบ่ 3 โมงบ่พอลุก
ช่วง3 โมง
รับมันให้
แป๊บนึง
มา
ชิดู
ฮุบซะ ตัวนี้
ตับมันก็เอาซื้อบ่
ตอนนี้มาซอยซีนเคยจะแล้วแล้วทุกคน เลยสอนเป็นซอยนะ
คือตอนนี้น้อยเนาะ
ตอนนี้ก็ซีนก็ซอยแล้วแล้วทุกคน ปอ เตอ ว่าสิเฮ็ดมาเพนะเฮ็ดเอาซ้ำนี้ก็น่าจะพอกินอยู่
งำเละเลย
มีแหละเด้อหน้าควาย
ใส่เบอร์พัก ใส่เบอร์พักกะเกียมไว้ทุกคน โอ้ยมีดอะไร
มีเฮาเนาะ
มีเฮแว่งมีเฮา ที่ตัว ถุงนึง
หอมละกินผักนี่กะ
ลาบมาพีนะของโปรดว่าวาดเลยทุกคนเพิ่นมักกิน
แซ่บเลย
แซ่บบ่ เออพักหลายๆแบบนี้แหละมี แล้ว แล้วบอกมันคิดอยู่นะ เรื่องมาคิดชนี้ค่ะมันขี้
ตอนนี้มาตำมาคิดห้าวทุกคน สจี้เลย จากแล้ว
แถวนั้นแหละ
ชีสลงก็
นะเจ้าพ่อ
ได้เสิร์ฟพีไว้ทุกคน ไหนหรือเปล่า
มาไว้ก่อนบ่ จะน่ายังปรุงเคิง แล้ว
ดีกันได้สรุปนี่ได้
โบ่งอยู่เดี๋ยวปงเกินนะโบ่งนะ ขี่ล้วน
แต่ละคมคักดิ
เสื้อเกิดเป็นโน่น นะตอนเชื่อพีไปเชื่อคนเดียวเขาล่น
ใช่ลายเดียวเมื่อกี้ แนะนำ
เอามาไว้ก่อนจะน้อย
มาพีไว้ก่อนกดไป เธอเกิดเป็นโน่มันเปิดนะ
พอปะ ปรุงเคิง ว่าพักหลายสมควรผู้มาคิดอยู่โคก <laughs> สิมดนะบอก เนี่ยมันเผ็ดเนี่ยมันคิดนี่ค่ะ
เฮ็ดอันนี้แซ่บ
เผ็ดหลายแซ่บก็หลายแห้งรอบนี้เนาะ
ผักกะหลาย
พักก็เป็นเบอร์อยู่ก็มี
ของแท้ของแท้ แต่ละเพชรสิเนาะ
มันคิดก็เป็นก้ามมันก็มี เริ่มให้มันโทก่อนเนี่ย
หลายยามโตแล้ว
ซิมซิม
ใช่ปะ ครับ
อืม
มาพีนะมีผักอีเลิศแน่แล้วก็ปีโก้ยแน่ทุกคนเลย ของแซ่บ
ดิบๆแน่กล้วยซุก
ตักอะไร
โลด
งอนบงง่ายนะ
อันนี้อ่ะ แม่
ตอนนี้โค จะสอบเพิ่นโคเพิ่นกินดิบไม่ได้นะทุกคน
กินได้อยู่ แต่ไม่อยากกิน
แต่ผู้ชายน้อยเพิ่นก็มักตัวชุกได้สุดหลาย
โผล่มา เปียเพชรไปเลยเลยเนาะ
พอดี เผ็ดหลาย
กัดมาคิดนะเนาะ
พอดีแล้วค่อยจะ
กินดิบ
ตอนนี้ก็ถือว่าในอยู่ในกินกันแล้วทุกคน มาเพ มาทุกคนกินข้าวเช้ามานี่
แซ่บ ผักผู้
มีเพชรเลยเนาะ
เดี๋ยวจางแล้ว มาว่ามาหาว่า
หนัง ความหวานเยอะ เนื้อไม่เป็น
เอาเฮ้ย
มันเต็มน้ำ ของเทเอามาแล้ว
ดีใจบ่
อ่ะตอนนี้ก็หลังจากที่ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มทุกคนเลย ตอนนี้ก็จะได้หาพักผ่อนก่อนอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอจบลงเพียงเท่านี้ขอขอบคุณขอบใจพี่ทุกคน ที่เข้ามาติดตามและครับชมเดี๋ยวคลิปหน้าโอหน้าพอได้ไหม